เอฟ ซี ค่ะกลับมาเบิ่งบรรยากาศการสร้างองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะที่วัดป่าบ้านโคกโฮงค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกับทีมงานกับบ่หลายเนาะค่ะเนาะมีพระอาจารย์ออดรวมเฮ็ดนำองค์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะไทบ้านกับบอกีคนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสร้างนี่ก็กำลังเฮ็ดสีบ่ค่ะพ่อ แม่นบ่ ผสมสีบ่ค่ะพ่อ
ผสมสีกับแม่น
ค่ะเว้ากับแอดมินนะคะ <laughs> เอฟ ซี ฟังอยู่ค่ะ ค่ะเฮ็ดสีผสมฉาบปูนองค์ปู่ศรีภุชงค์นาคราชเนาะค่ะเนาะค่ะ หลักการทำเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกำลังลงสีแล้วปูปูนฉาบค่ะโอ้ยสวยงามมากค่ะดูค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเบิ่งเกล็ดนาคเพิ่นล้นเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ ปู่เพิ่นลงมือลงแรงรวมใจเฮ็ดเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อ่าร้อยพันคนกับบ่ทอกำลังใจ ที่แข็งแรงแกร่งกล้าที่จะทำเนาะค่ะเนาะพลังใจกำลังใจคือสิ่งสำคัญค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คนหน่อยคนหลายก็สำเร็จได้เพราะกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะอ่าจะขาดไปบ่ได้ก็คือ ทุนทรัพย์ แรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะอ่าสายบุญทุกท่านเนาะค่ะเนาะขาดไปบ่ได้ก็คือ ปัจจัยในการร่วมเฮ็ดร่วมสร้างค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ขาดสายบุญยังพี่น้อง เอฟ ซี ไปบ่ได้ถ้า บ่มีส่วนนี้ก็สำเร็จไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็ขอบบุญขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะที่ได้ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าซอยการสร้างองค์ปู่พญานาคปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ขาดบ่ได้เลยก็คือปัจจัยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ รวมเฮ็ดรวมสร้างกันค่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ติดตาม โทรติดต่อ อ่าพระอาจารย์เข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณค่ะค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผ่านไปทางช่องซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมทุนมาเฮ็ดมาสร้างองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อดลจิตดลใจให้พี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ปังๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เลขเด็ดเลขดีได้จากองค์ปู่ พญาครุฑเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะดอกสวรรค์ค่ะ ดอกไม้สวรรค์มื้อนี้งามมากๆค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะได้เห็นแล้วก็ เอา ไป ใส่พินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางแต่สายบุญนี่ขึ้นอยู่ที่ใจเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สติมาปัญญาเกิดศรัทธาเยอะคุณก็ได้บุญเยอะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ กำลังศรัทธาห้ามไผบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ไผเฮ็ดผู้นั้นได้ค่ะ ค่ะขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเนาะที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์ปู่พญานาคปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะ ค่ะก็ใกล้สำเร็จแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแต่ก็ยังขาด อีกอยู่หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาซอยเป็นปัจจัยบ่ได้ก็ขอแรงกายแรงใจ แรงเชียร์เขามาได้เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ติดต่อซ้อเขียวพารวยได้ค่ะกับพระอาจารย์ออดได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นเบอร์โทรให้ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ถ้าขาดปัจจัยขาดกำลังแรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี คงจะสำเร็จไปบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่ที่ กำลังแรงใจสายบุญทุกท่านค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ค่ะซ้อเขียวพารวยค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะวันกี้ก็ได้ไปคุยกับอ่าปู่พญานาคไอ ปู่พญาครุฑมาแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นลงองค์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ่าร่างทรงก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ออดเนาะค่ะเนาะ มาลงค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ปู่พระอ่าพญาครุฑค่ะเพิ่นลงองค์แล้วเนาะค่ะ ก็ได้ไปสอบถามเรื่องเล่าวเนาะค่ะเนาะได้ดอกไม้สวรรค์อย่างงามเลยค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มาบอกพี่บอกน้องค่ะ ปังแน่นอนค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ปู่เพิ่นว่าเนาะอ่าปู่พญาครุฑเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะถูกกันทุกคนค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่แหละค่ะ อันใดกับบ่ท้อใจเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี อ่ารวมกันมื้อนี้มีสาม คนเนาะค่ะเนาะมีพระอาจารย์กับ ญาติโยมสองคนค่ะ ที่มาซอยกันเฮ็ดค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ส่งกำลังแรงใจมาเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ อยากร่วมทำบุญนำกะติดต่อเบอร์ซ้อเขียวและพระอาจารย์ออดได้ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ กว่าจะสำเร็จได้ค่ะ ใส่เวลาอีกยาวนานค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็ขอเพิ่งผ้าอาศัยใบบุญบารมีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะร่วมด้วยช่วยกัน สร้างองค์ปู่พญานาคศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะเนาะ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ต่อสายบุญเนาะ ต่อบุญญาบารมีสติปัญญาเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อันใดจะทอเฮ็ดสร้างองค์ปู่พญานาคค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเศียรของพระอาจารย์ ของอ่าปู่พญานาคปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะ สวยงามมากค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มองมาแต่ไกลก็เด่นมากเลยค่ะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มาเบิ่งมาแย่งซอยกัน รวมเฮ็ดรวมสร้างซอยกันเนาะค่ะเนาะกำลังแรงใจส่งมาเยอะๆค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ กำลังแรงใจให้พระอาจารย์ออดเนาะค่ะเนาะได้มีกำลังใจเฮ็ดงานเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ปั้นองค์พญานาค <laughs> ยังช่ำช่องเลยค่ะ เบิ่งเอาโลดค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สมคำลำลือค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสั่งมาทุกวัดค่ะ เพิ่นเฮ็ดโดยที่บ่คิดบ่คำนวณบ่อีหยังค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะช่ำชองขนาดค่ะ บ่ต้องกังวลเนาะค่ะเนาะคนเคยเฮ็ดแล้วก็ถือว่ามีประสบการณ์ที่เพียบพร้อมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผลงานของปู่พระอาจารย์ออดเนาะค่ะเนาะปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ตามที่ได้ยินเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวก็เร่งด่วนอีหลีค่ะมื้อนี้แดดฮ้อนวันแม่นหยังเอารถ บิดรถมาไกลปานหยังค่ะพี่น้องเพื่อที่จะมาทำคลิปทำข่าวตัวเลขตัวดีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้กันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ น้ำในกับเบิ้งเอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ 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 เกล็ดนาคสวยๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พญานาคองค์ปู่ศรีภุชงค์ มุกดานาคราชองค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชจะสำเร็จไปไม่ได้ถ้าขาดพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญทั้งหลายเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะร่วมด้วยช่วยกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ส่งสายบุญสายท่านมาฝากพี่น้องทางช่องซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะจังไดกะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ออดหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เอิ้นซ้อเขียวมา ค่ะค่ะ เจริญพรว่าสันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ ขอบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ได้เอิ้นซ้อเขียวพารวยมา ทำข่าวบอกพี่บอกน้องเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นจังบุญจังคุณเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ รบกวนพระอาจารย์เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพระอาจารย์คะขอบคุณค่ะ ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะฝากไว้รวบสวยๆงามๆเศียรพญานาคปู่องค์ศรีภุชงค์มุกดานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ